มุมเนี้ยได้แต่พอมุมเนี้ยมันแบน
ใช่พอมองมุมเนี้ยมันจะมองมุมตรงๆมันจะแบบแปลกๆอ่ะ
ถ้าโพสยังไม่สมบูรณ์นะครับยังถือว่ายังนิดนึงขัดตาแอดมินนิดนึง ถ้าโพสยังขัดตานิดนึง
หมายว่าช่วงท้องมัน
แต่รายละเอียดงานปั้นร่องรอย
เหมือนกับมันเรียบไปไม่มีกล้ามเนื้อ
อะไรความลึก อะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้
เหมือนช่วงอก
อันนี้แฟนแอดมินครับ
ไม่มั่นใจ
ยังไม่ค่อยเข้าสรีระ
หรือเปล่า
อย่าหน้าเข้ากล้องครับอย่าหน้าเข้ากล้องครับไกลฟอครับ
แต่โอเคแผ่นหลัง
ต้องปิดหน้าไว้ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อะไรมันก็
นะ <laughs> แผ่นหลังเป็นไงครับแผ่นหลัง
แผ่นหลังมันก็มีมิตินะ
อ๋อมีมิติหน้าเอาน้ำแข็งมาลูบนะครับใช้ได้ใช้ได้
แต่ยกเว้นช่วงท้องมันอาจจะท้องอืด
part one ครบ
เออท้องมันบวม
ช่วงท้องมันแบบตรงเดะเลย
อืดเหมือนกับมันไม่มีกล้ามเนื้อ
คือสเกล
ความเหลี่ยมนะพูดง่าย
คอสั้นด้วยมุมเนี้ย
คอสั้นใช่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 
สั้นหมดครับ
คอสั้นจริง
คือมัน กึ๊บลงมา
อะไรที่แอดมินซื้อมาเก็บสะสมส่วนมากสั้น ต้องสั้นแล้วแอดมินจะดูยาวขึ้น
เป็นเพราะมันยกมือป่ะมันถึงต้องคอสั้น
ใช่มันต้องงี้ไง
มันยกมือ
จริงอ่ะ
เนี่ยก็เวลาเรายกมือ
ถ้า ไม่ ก้มเนี่ยข้างหลังก็ต้องยาวฮะถ้าข้างหน้า
ตรงนี้ก็ต้องยาว
อ๋อโอเค
สั้นอ่ะ อันเนี้ยมัน
ยาวไหม
คอมันหดลงไปเหมือนคอเต่าอ่ะ
อืม
แต่ตัวนี้ถ่ายรูปขึ้นเหรอ
ถ่ายรูปขึ้นไหม
ถ่ายรูปขึ้นถ่ายรูปขึ้นแต่ของจริงเฮ้ยโดย
ถ่ายรูปขึ้น
อ่ะแสดงว่าของจริงไม่สวยเหรอพูดอย่างเงี้ย
รวมผม เฮ้ยแต่ ไม่แต่โดยรวมเฮ้ยผมโอเคนะ
ไอ้ผมโอเคมาก
ไม่
ก็เนี่ยดูรูปในกล้องเนี่ย
พอเราถ่ายรูปรู้สึกสีแดงมันสว่างขึ้นอ่ะ
ไม่เพราะว่ามันโดนแสงไง
ผมว่า
แล้วนี่คือแสงมันเหลืองด้วยป่ะ
งานปั้นแม่งโอเคอะ
มีจุดหนึ่งครับที่
ไหนครับ
ทุกคน น้อยคนมากที่จะเจอ
ไม่ แต่แอดมินเราเจอครับ
คือไม่ผมก็ไม่เจอ
ไม่เจอเหมือนกันครับเราจะพูดทำไมครับ
ก็คือว่า ส่วนของตรงนี้ครับ
ตรงไหนครับผม
ตรงนี้ ก็คือมันเป็นเดือยของที่จะใช้ในการยึดตัวขาสองข้างนี้ครับ ซึ่งเขาแยก
อ๋อ
part ออกมา
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเขาไม่ได้บอกว่าเก็บไว้ตรงไหน
อ๋อ
ทีนี้ผมต้องยกเครดิตให้เฮียหมูนะครับผมไปถามเฮียหมูมา
อ๋อ
แล้วทางเฮียหมูก็ไปถามแดนนี่ลิมอีกทีหนึ่ง
เฮียหมู
ซึ่งคือมันจะอยู่เก็บอยู่ตรงเกาะอกนะครับจำไว้สำหรับคน
อ๋อเก็บอยู่ตรงเกาะอกนะครับ
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
อยู่ช่องเดียวกับเกาะอก
อยู่ช่องเดียวกับเกาะอกเลยนะครับไหนครับอันนี้ก็เดแอดมินฝั่งขวานะครับอันนี้ฝั่งซ้ายเดไกฟ็อก
ไม่ใช่พี่ โอเค
โอเคครับ
คราวนี้เรามาลองเปลี่ยน pose กันนะครับเปลี่ยน
เปลี่ยน pose เปลี่ยน
pose กัน
pose
อันนี้จากขาคู่เดิมครับขาคู่เดิม
จากขาคู่เดิม
เราจะเปลี่ยน
เราจะมาเปลี่ยนอะไรดี
คู่แขนเปลี่ยนแขนทีละข้าง
เปลี่ยนแขนทีละข้างครับ
วันนี้ก่อน
ดูโล่งดี
ต่อไปครับ
ต่อไปครับ
ก็อีกโพสหนึ่ง
เปลี่ยนอีก pose หนึ่งได้กี่ pose นะครับเนี่ยทั้งหมดครับแอดมิน
ทั้งหมด 8โพสครับ
8 pose เลยนะครับ
คือสลับกันไปสลับกันมา
โชว์กันไม่เบื่อเลยครับเนี่ย
พูดถึงตอนเปลี่ยนโพสนี่อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่า
ตอนเปลี่ยน pose ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ใส่ทีนึงก็เขย่าทีนึงเลยนะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้แหละปัญหาหนึ่งเพราะว่าอย่างที่เคยบอกครับว่า พอมันเป็นแยกชิ้นมาเนี่ยมันรู้สึกมันจะง้องแง้งอ่ะ
แล้วถ้าเราประกอบก่อนเราค่อยเสียบปัฐานน่าจะยากป่ะฮะ
อ๋อผมเคยลองครับแล้วมันคือตอนเราอุ้มเนี่ยมันจะก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊ก
มีโอกาสหล่นได้
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กคือมันไม่ได้ snap แบบติดแน่นเลยเพราะถ้าติดแน่นปุ๊บถอดเปลี่ยนก็ลำบาก
เพราะฉะนั้นถ้ายกควรถอดออกก่อนค่อยยกนะครับ
ไม่รู้นะคือแล้วแต่คนชอบแต่ผมทำอย่างเงี้ย คือผมจะมาประกอบตอนอย่างนี้แล้ว
โอ้โหมันก็ action ขึ้นมาอีกนิดนึงอะเนอะ
ก็จะเปลี่ยนไปแบบเล็กน้อยไม่มากเท่าไหร่ ยกเว้นจะเปลี่ยนขาในเวลาเปลี่ยนขาก็จะชัดเจน คนนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ
pose นี้ก็ใช้ได้ครับ ก็ดูมีพลังดีครับ
คราวนี้ เนื่องจากมันให้มาสองหัวครับ
อ่าฮะ
เรามาลองดูว่าสองหัวเนี่ยมันต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ได้ครับได้ครับ หัวแรกเป็นนี้ครับ ถอดยากครับ ถอดมาแล้วครับ
จะเห็นว่า คือหัวสองหัวเนี่ย
ครับ
องศาห่างกันนิดเดียว
โอ้โห
คือแทบไม่ต่างเลยจะดูความต่างคือแต่ที่คอไหม คือเนี้ยมันจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งปากพอดี แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้แหละ ก็คือต่างประมาณ 10-20 องศานิดเดียวคือแทบไม่เห็นผล
โอ้โหแต่ก็ให้มานะครับ
ใช่แต่เขาก็ห่างให้มา
น้ำใจตรงนี้ต้องถือเป็นน้ำใจจริงๆที่ทำให้เราแบบว่า display ยุ่งยากขึ้นไปอีกนิดนึง <laughs> แต่ถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยมาดูกันครับว่ามันจะต่างกับหัวแรกยังไงนะครับ ติดไปแล้วครับ เสียบไม่เป็นเหมือนเดิม <laughs> กี่ทีกี่ทีก็เสียบไม่ได้
เนี่ยก็ต่างนิดเดียว
ต่างกันนิดนึงต่างกันนิดนึงครับ
ต่างนิดเดียวคือแทบไม่ต่าง
แต่หน้าน่าจะหันมาเล่นกล้องด้านหน้ามากกว่านะ
ใช่ใช่ตัวนี้จะหันมาทาง
ทางด้านหน้า
หน้ามากกว่าแต่เมื่อกี้จะหันไปทางมือที่ยิงพลัง
อ๋อมีผลเหมือนกันเว้ย ถือว่ามีผลเหมือนกันครับถือว่ามันก็ต่างกันเยอะเหมือนกันนะ แต่รายละเอียดคมดีครับเนี่ย ถือว่าคมสวยใช้ได้
ต่อเลยครับ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
คราวนี้จะเปลี่ยนขาละ
เปลี่ยนขาบ้างครับ
เป็นขาแล้ว แล้วผมก็ต้องเอา ขาตรงนี้
การเปลี่ยนขานะครับนี่วิธีการที่ถูกต้องของแอดมินนะครับ
เฮ้ยไม่รู้
นั่นแหละผมว่าถูกแล้วล่ะโหนี่เอาขาออกไปแล้วครับขาซ้ายไปแล้วครับ
เนี่ยยืนท่านี้ยัง
ยังยืนได้ครับโอ้โห
สบายสบาย เดชไอ้ด้วนยังไหวครับ
เด็ดไอ้ด้วนยังไหวนะแอดมินก็ยืนยันนะครับเนี่ย เดือยยาวครับแอดมิน ระวังนะครับ
ครับเสียงอยู่
แล้วโอ้โหออกมาแล้วออกมาแล้ว การเปลี่ยนขานะครับต้องออกหมดเลยนะครับ
อันนี้ผมขอวางก่อน
ค่อยๆวางนะครับ วางก่อนครับวางก่อนครับ เป็นคนรักข้าวรักของเนี่ย
โอเคทีนี้อันนี้ผมยังไม่เคยประกอบเลยครับแบบมีเดือย
นะฮะ ครับมีเดือย
นี่
จะชินไหม
นี่ผมไม่มั่นใจอ๋อนี่ต้องเปลี่ยนตัว ฐานนี้ก่อน
เปลี่ยนฐานก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนขาต้องเปลี่ยนฐานหน่อยนะครับ
ใช่เปลี่ยนขาต้องเปลี่ยนตัวรองฐาน
เดือยยาวนะครับไว้ฝั่งซ้ายเดือยสั้นไว้ฝั่งขวามือของเรานะครับผม
หรือว่าผมใส่อย่างนี้ก่อนมันก็จะง่ายกว่า
เสียบที่ขาตัวไอรอนแมนก่อนแล้วค่อยเสียบไปที่ฐาน จะง่ายกว่าครับปลอดภัยกว่า ปึ๊บมา
โอเคปึ๊บ
เสียบขาก่อนนะครับเอาเดือยเสียบที่ขาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเสียบไปที่ฐานอีกทีนะครับ ดูชัดๆอีกทีนะครับ นี่ครับเสียบครับ คล่องแคล่วขึ้นนะครับ
อ้าวเฮ้ย
ครับ ครับอ้าวมัน
ยังไงวะ
แอดมินหยิบผิดขาครับ
เฮ้ยยังไงวะเนี่ย เฮ้ยยังไงวะ
ธรรมดาไม่มีปัญหาครับ
ขาเบียดแล้ว
ยังไงวะ
การเสียบการอะไรของแอดมินก็ยังเหมือนเดิมครับเสียบผิดเสียบถูกไปเรื่อยนะครับเนี่ย
เฮ้ยแล้วยังไงเนี่ยผมไม่รู้แล้วเนี่ย
แล้วยังไงดี มันขาข้างเดียวกันไหมอ่ะ
ไม่ขาคนละข้างอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับ
แม่งหาว
โอ้ยฮะ
ลองใส่ตัวกันครับ ซับมันก็พอดี อันนี้ครับตั้งไว้3 อาทิตย์
เฮ้ยแต่อันนี้เดือยไม่ยาว
อันนี้ตั้ง
แสดงว่าไอ เดือยของขาอันนั้นอะยาวมาก เนี่ยอันนี้คือปล่อยนี่เห็นเลย
ท่าโพสแรก เดือยของท่าโพสแรกนี่ถือว่าโอเคมาก
เนี่ยอันนี้เห็นเลย
แต่เดือยนี้เนี่ยมันไว้ยืนสองขามันก็เลยทำให้เดือยสั้นลง
ใช่มันก็เลยไม่สั้นลง
นะฮะแต่นั้นไว้โพสขาเดียวนี่เดือยก็ต้องทำมายาวหน่อยนะครับ
ผมต้องใส่ต้องเอาขาวางก่อน
ใช่แล้วก็เอาตัวเราค่อยง้างนิดนึง
แล้วก็เอาตัวลงทีเดียว
ใช่
เนี่ยแล้วพอมันเป็นแบบไม่ได้ติดกับตัวเนี่ย
แน่ อันหล่อเหลา
คือเราขยับไปขยับมาถ้าไม่ระวังเนี่ย มือไปโดนมือหลุดอีก
หลุดได้ด้วย
งั้นควรจะปลดมือออกก่อน
อืมใช่
ควรจะปลดมือออกก่อนครับ
เห็นไหมตรงนี้มันจะเหมือนกับเขย่งขา
ขาจะเหมือนขยิงนิดนึงครับผมขาซ้ายนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมอาจจะมีปัญหาแล้ว
โพสสองเนี่ยโพสสองถ้าจะมีปัญหาครับตัวนี้ก็ติดต่อแดนนี่ลินได้เลยนะครับ โพสนี้ถ้าจะมีปัญหานิดนึงแต่โพสแรกสวยกว่านะครับ
ใช่ใช่ใช่
โพสขาเดียวนะครับ
โค้ชขาเดียวเป็นโค้ชที่ถูกต้องแล้ว
เป็นโพสที่ถูกต้องน่าจะประมาณอย่างที่ ไอ้ไกด์ป๊อกบอกนะครับ อาจจะออกแบบมาเพื่อ pose แรกขาเดียวมากกว่าแล้วก็มาเพิ่ม
อืมใช่
part เป็น pose สองขามามันก็เลยดูไม่ smooth กันเท่าไหร่ อาจจะผิดพลาดสักขั้นตอนนี้แต่ดูท่า pose กันก่อนนะครับเนี่ย
เนี่ยเราก็เปลี่ยนมือเหมือนเดิมก็จะได้อีก4 pose
เปลี่ยนมือจะได้ 4 pose 8 pose เลยครับ
รวมเป็น 8 pose
pose กันมันเลย ไอรอนแมนตัวเดียว pose ได้ทั้งปีนะครับ 8 pose นะครับ
ตรงนี้มาลองระบบไฟตรงนี้
ชอบไม่ชอบนะครับ
คือผมคิดว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเอาตรงนี้ออก
ก็หาซื้อกันไม่ชอบก็หาซื้อกัน
ปุ๊บแล้วก็เอาตรงเนี้ยมาแทนตรงนี้
แต่สวยกว่าใช่ไหม
แล้วก็เป็นไฟออกมาจากเวนเจอร์แทน
โอ้จริง
ส่วนไอ้ Mark 43นี่ไม่ต้องมีตรงนี้ก็ปล่อยว่างไป
ใช่ใช่
นี่มันจะสวยกว่าไหม
ผมว่าก็โอเคนะจริงๆน่าจะเพิ่มอีกนะครับติดต่อแต่ไม่ดี <laughs> ของ pose ที่9เปลี่ยนไฟหน่อยเอาหน้านะครับมีอะไรให้เปลี่ยนอีกไหมครับเนี่ย pose
เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น pose ยิงแสง
pose ยิงแสงดูนะครับ ก็ถ่ายกันนานแล้วนะ pose ยิงแสง นานๆเลย มันแก๊สอะช้าเสียบช้าเลยช้า
เสร็จช้าคุณแก๊สอะ
ที่หลังก็เอาของคนอื่นมารีวิวอะ
ผมไวเลยไงไม่ใช่ของผมเองไงผมก็
พอเอาของตัวเองรีวิวมันดูแบบทะนุถนอมเกินไปอะครับถ้าเป็นของคนอื่นทีไรเนี่ยผมเห็นเคียงทิ้งเคียงทิ้งชอบมาก
เออเว้ย
นี่ครับแอดมิน ให้จบการรีวิวเทปพิเศษ แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณแอดมินมากเชิญยืนด้านหลัง ไอรอนแมนหน่อยครับเอาเรียนเชิญครับเยี่ยมครับยังไง นักสะสมก็ดูแล้วพิจารณาดูนะครับว่าชอบก็ชอบก็หาซื้อกันถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับของไม่มีครับแต่ตัวนี้โดยส่วนตัวผมก็ถือว่าชอบนะครับ
สวยครับสวย
สวย
คุ้มคุ้ม
มาก
เป็นไอรอนแมนที่
คุ้มมาก
แต่พูดถึงราคาคุ้มนะทั้งราคาทั้งอุปกรณ์
คุ้มค่าคุ้มราคานะ
part ที่ให้มาก็เล่นกันไม่เบื่อนะครับผม
ใช่
น้ำหนักดีงานปั้นดี
ผมลืมไซส์โชว์ไปเลยอ่ะพูดตรงๆ
สีเข้มนิดนึง
<laughs> สำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้นะ
ลืมไซส์โชว์สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้
สำหรับอะไรไอรอนแมนเนี่ย
ก็เดี๋ยววัดกันดูอีกทีนะครับว่าตัวไหนอะไรยังไง
เดี๋ยว 42มาเดี๋ยวจัดหนักอีก
เดี๋ยวมา42มาเดี๋ยวเราจะมาเชิญแอดมินมารีวิวกันอีกนะครับ
จัดหนักอีก
ยังไงก็จบเทปพิเศษแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการครับนันจากพวกเราทีมงาน nonslayer วิชาโอคัมสวัสดีครับสวัสดีครับ